ใช้มือก็ได้เลยนะคะ สูตรนี้สามารถทำได้ทุกวันเลยนะคะ ใครทำได้ทุกวันเนี่ยจะผิวเนี่ยจะใสมากๆเลยนะคะทุกคนใช้เจลสดพอกหน้าเนี่ยหน้าใสไวมากๆเลยนะคะ
สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะใครที่ไปโดนแดดเผาแดดไหม้มานะคะที่มีผิวไม่กระจ่างใสผิวหมองคล้ำนะคะห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะซึ่งจะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสไวมากๆเลยนะคะทุกคนทำให้ผิวของเราสุขภาพดีมากๆเลยนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะทุกคนโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูที่ทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เจลว่านหางจระเข้สดนะคะส่วนตัวเอามาปั่นแล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นแบบนี้ไว้ใช้นะคะเราจะสะดวกสบายในการใช้นะคะเก็บไว้ได้นานเหมือนกันเลยนะคะในส่วนของเจลสดที่เราปั่นไว้แบบนี้นะคะ ใครไม่มีก็ใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้แบบสำเร็จรูปได้เลยนะคะในส่วนของเจลว่านหางจระเข้สดนะคะเขาจะช่วยดับพิษร้อนคลายพิษร้อนต่างๆได้ดีมากๆเลยนะคะทุกคนใครไปโดนแดดเผาแดดไหม้มาให้นำเจลว่านหางจระเข้สดแบบนี้นะคะมาพอกหน้าเขาจะคลายความร้อนความปวดแสบปวดร้อนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะก็จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสไวมากๆเลยนะคะในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เนาะเราจะใช้เจลว่านหางจระเข้อยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้น้ำผึ้งนะคะในส่วนของน้ำผึ้งก็จะไปฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะจะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยต้านริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้น้ำผึ้งอยู่ที่ครึ่งถึงหนึ่งช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะคือนมรสจืดนะคะใครมีนมเปรี้ยวใช้นมเปรี้ยวได้เลยนะคะในส่วนของนมก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระช่วยกระชับรูขุมขนนะคะเราจะใช้นมอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้ทุกวันเลยนะคะใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะทุกคน นี่เลยนะคะทำออกมาแล้วเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะนี่เลยนะคะทุกคนมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนเลยนะคะ หรือจะใช้มือก็ได้เลยนะคะ สูตรนี้สามารถทำได้ทุกวันเลยนะคะ ใครทำได้ทุกวันเนี่ยจะผิวเนี่ยจะใสมากๆเลยนะคะทุกคนใช้เจลสดพอกหน้าเนี่ย หน้าใสไวมากๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนให้เราพอกแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีได้เลยนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลาเนาะหลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ